ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนาะเราจะมาคุยกันเรื่องง่ายๆเนาะมี paper จาก Intensive Care Medicine นะคะเพิ่งลงปี 2021 นี้เล่าเรื่องว่าเราสามารถใช้ lung ultrasound เนี่ยมาดูได้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นโควิด stage ที่มันแย่หรือว่ามี fibrosis แบบมากเท่าไหร่นะคะ โดยที่เอา lung ultrasound มา co กับ histopathology เนาะอาจารย์สรุปมาให้ฟังง่ายๆ แล้วสามารถไปอ่านเองได้นะคะ ก็อันนี้ขออนุญาตเลื่อน เลื่อนนิดนึงอ่ะ ก็คืออย่างนี้นะคะ ก็ตัว lung ultrasound นะคะ ปกติเอาเริ่มจากไม่ใช่ lung ultrasound ก่อนก็จะมี normal lung เนาะแล้วก็พอคนไข้เป็น acute เป็นโควิดเนี่ย มันก็จะมี phase acute ที่เขาเรียกว่า exudative diffuse alveolar damage แล้วหลังจากนั้นเนี่ย alveolar damage มันจะ turn เป็น fibroproliferative ซึ่งเขาบอกว่าเป็น hallmark ของ severe COVID ก็คือปอดมันแบบกลายเป็น fibrin แล้วอะแบบ severe เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่า extend หรือว่าแบบยิ่งเป็น stage สุดท้ายมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็จะบอกว่าคนไข้แย่มากเท่านั้นจาก lung ultrasound ใช่ไหมคะ คือแน่นอนว่าเราคงไม่สามารถไปแบบทำ histopathology หรือ autopsy คนไข้ได้ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาทำ lung ultrasound กัน แล้วในขณะเดียวกัน เราคงไม่สามารถจะ CT คนไข้ที่อยู่ใน ICU ได้แบบตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคือการ lung ultrasound ก็จะเป็นการบอกได้ว่าจริงๆคนไข้อะปอดที่โดนโควิดกินเนี่ยมันไปถึง stage ท้ายๆเนาะเยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็น concept คราวนี้มาดูตัว lung ultrasound ก่อนก็คือด้านซ้ายมืออาจารย์นะคะ อันนี้นะคะเป็น A line เนาะแล้วก็อันเนี้ยเป็น B line เนาะ จากนี้เลื่อนขึ้นนะคะอันนี้ก็จะแบบ <laughs> เนาะก็อันนี้เป็น A line เนาะทำให้ดูง่ายๆแล้วอันนี้เป็น B line นะคะ ก็ตัว A line เนี่ยค่ะ ก็จะเจอในคนไข้ที่ไม่มีน้ำเนื้อเลือดหนองเนาะก็คนไข้ที่มาด้วยเหนื่อยแต่เป็น COPD asthma PE ปอดแบบเป็นสีดำในเอ็กซเรย์แต่ด้าน B line ก็คือด้านนี้สีด้านนี้เนาะ B line ก็คือคนไข้ที่มีน้ำเนื้อเลือดหนองหรือโควิดเนาะเป็น heart failure อะไรเงี้ยก็จะเป็น B line เป็น vertical white line ถ้าเราใช้ probe ไม่ว่าจะเป็น probe abdomen echo นะคะหรือว่า vascular เห็นหมดหน้าตาประมาณนี้ คราวนี้เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้เนี่ยเริ่มปอดเริ่มมี alveolar damage เยอะๆมันก็จะมี B line เยอะขึ้นเนาะเพราะว่า ตัว B line เนี่ยมันเกิดจากการสะท้อนแสงไปไปมามาของ ตัวน้ำกับตัวแอร์เนาะผสมกัน แล้วก็เสียงมันเข้าไปตีไปตีมา แล้วมันก็ยิ่งเป็นแบบสีขาวเยอะขึ้นถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เพราะฉะนั้น ด้านขวามือเนี่ยค่ะของเราเนี่ยก็จะเป็นพวก B line ที่เป็น confluent หรือรวมกันเรียกว่าเป็น white lung เนาะก็คือแปลว่าคนไข้เนี่ยโอ้โหปอดขาวหนักมาก แต่อันเนี้ยไม่ได้บอกอะไรนะ คือไม่ได้บอกว่าคนไข้เป็น ซีเวียหรือไม่ซีเวียนะคะ คือต้องรวมทั้งหมดนึกออกปะเหมือนกับว่าทั้งปอดอ่ะมันมี white lung มากแค่ไหน คราวนี้ต่อจาก white lung มันมีอย่างอื่นอีกเนาะ ก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคนไข้เนี่ยมี fibroproliferative diffuse alveolar damage ในโควิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือ pleura เนี่ยจะเริ่มเยินละเนาะที่อาจารย์ทำเป็นลูกศรไว้ แล้วจากนั้นเนี่ย white lung มันจะเริ่มเปลี่ยนกลายเป็น consolidation ตรงรูปกลางนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูเนี่ยนะคะเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเยินมากๆนะมันก็จะเป็นเหมือนทางขวาสุดนะคะ ก็คือว่าคนไข้ก็จะ นอกจากจะมีพวกคือไอเนี้ยในเนี้ยในตัว paper เนาะเขาเขียนว่าเนาะว่า B line ก็ได้นะ แต่จะเริ่มเห็นเป็นพวก pulmonary consolidation เนาะก็คือเป็น stage ที่แบบ severe ขึ้นเรื่อยๆ severe ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายิ่งเห็น consolidate เยอะ irregular pleural เยอะใช่ป่ะคะ หรือ white lung เยอะเท่าไหร่ในแบบเหมือนเวลาดูปอดอะก็ยิ่งแปลว่า lung ultrasound score เยอะ คนไข้ก็แบบมี fibroproliferative เยอะเท่านั้นเนาะแล้วก็เขาก็เอามา correlate กับ histopathology นะคะ ก็คือขวาสุดนะคะ ก็คือเป็นแบบแย่สุดเป็น hallmark ของแบบ severe damage COVID lung เนาะ แล้วเขาก็เอามา correlate ใกล้จบแล้วค่ะ <laughs> ก็คือสุดท้ายแล้วคือเขาก็บอกว่าเออเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวจะ เอารูปอาจารย์นี้นึงนะ ก็คือตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยเป็น ปกติเนาะก็คือ pleural line ปกติก็มี B line ธรรมดา เสร็จปุ๊บถ้าคนไข้แย่ขึ้นใช่ป่ะคะก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็น white lung เนาะเมื่อมี irregular pleural ใช่ป่ะคะ white lung เนี่ยตรงนี้นะที่เป็นแบบสีขาวๆ อันนี้ใช้ probe abdomen นะคะสังเกตเนาะจากนั้นแล้วถ้าสมมติว่าคนไข้เนี่ยนี่หลบนิดนึงอึ๊บ เห็นไหมคะว่าพอคนไข้เริ่มแย่ขึ้นมากๆเนี่ยด้านล่างสุดเนี่ยนะคะตรงนี้นะก็เริ่มกลายเป็น irregular pleural line แล้วก็มี consolidation เนาะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดถึง pleura จะดีแต่เริ่มมี consolidation เนาะ consolidation เนี่ยคือแบบ คือเหยที่สุดแล้วอะเนาะถ้าพูดง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นก็คือตามนี้ก็คือเราลองดู grading แล้วก็มารวบรวมกันว่า ทั้งหมดปอดเนี่ยจริงๆแล้วคนไข้มันกลายเป็น pattern ที่เป็น fibroproliferative เท่าไหร่นะคะตาม lung ultrasound เนาะก็คือภาพที่เห็นเนี่ยคือ fibroproliferative stage เนาะก็คือมี consolidation irregular pleural line นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปให้ดูอีกรอบเผื่อว่าใครสนใจ สามารถเข้าไปดูรูปเต็มได้ใน paper เต็มนะคะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดของ paper นี้อาจารย์สรุปมาให้ฟังคร่าวๆคือเขาก็บอกว่าลองดูด้านขวาสุดตรงนี้เนาะก็คือว่ามี histopathology fibroproliferative เยอะเท่าไหร่ หรือ lung ห่วยแบบ damage lung เท่าไหร่ตรงนี้นะคะ ก็มี lung ultrasound score เยอะเท่านั้น ซึ่ง ultrasound score ก็คืออย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นพวก เนี่ยทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยค่ะแบบ irregular pleural line consolidation air bronchogram อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสกอร์เยอะเนาะก็คร่าวๆประมาณนี้ สรุปก็คือถ้าสมมติว่าคนไข้โผล่มาแล้วเหนื่อยมากขึ้น เห็นมี fibroproliferative pattern เนาะอย่างเช่นพวก consolidation หรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นโควิดย้ำนะคะ ก็จะ correlate กับพวก lung damage เยอะขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าคนไข้ pneumonia ธรรมดา เรารู้ว่าเป็น pneumonia ธรรมดา แล้วเราเจอ consolidation อันนี้คนละประเด็นนะ เราก็จะรู้ว่าคนไข้เฮ้ยเป็น consolidate ก็คือพูดง่ายว่ามีปริมาณน้ำเนื้อเลือดหนองค่อนข้างเยอะในปอดเนาะแล้วเราก็ treatment ตาม step ไปโควิดก็ treat แบบหนึ่ง ARDS treat แบบหนึ่งตัว pneumonia ก็ treat แบบหนึ่งอัน imaging เป็นแค่การบอกว่าตัว lung มันโดน involve หรือกลายเป็น stage fibroproliferative มากเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ก็ตามนี้นะคะทุกคนสามารถนำไปอ่านได้เออโทษทีอันเนี้ยก็ไปอ่านได้ที่ตัว paper เต็มนะคะ เขาก็สรุปมาประมาณนี้ แล้วก็มีคนถกเถียงมามากมายว่าจริงไม่จริงนู่นนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้จันทำมา since pulmonary เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวเราจะจบกันละ อาจารย์จะไม่ได้ตัดต่อเพิ่มนะคะ ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้ววันหลังก็ตัดต่อดีมากกว่านี้เนาะ ก็คือสรุปว่าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสรุปจากตัว paper นี้เขาก็บอกว่า result เนี่ยบอกว่าเออ lung ultrasound เนี่ยมัน track pulmonary fibrosis ได้ แล้วก็พอ track ได้ก็เลย improve management ได้ใน real time เนาะเทียบกับCT หรือ X-ray อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นอีก marker หนึ่งนะคะที่เป็น option ได้ในคนไข้ที่เป็นโควิด -19 ค่ะ ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับวันนี้ แล้วก็สามารถไปอ่าน paper เต็มได้ที่ Intensive Care Medicine ขอบคุณค่ะ